สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่สองร้อยแปดสิบ การจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่สองร้อยแปดสิบ การพบกันของมังกร และฟินิกซ์ ท่านพ่อ ท่านยังจำได้ไหมว่าท่านแม่เสียชีวิตยังไง เสียงที่เย็นชาของหญิงสาวในชุดแดงดังขึ้นในสุสานดูเหมือนว่าอากาศอันหนาวเย็นจะตามมาด้วยซึ่งทำให้ทั้งสถานที่หนาวเย็นยิ่งขึ้นไปอีก คำพูดเหล่านี้ทำให้ราชาอูต้องตกตะลึงใบหน้าของเขามีริ้วเล็กน้อยก่อนจะฝืนยิ้ม อูเย่าหลายปีผ่านไปแล้ว ทำไมเจ้าถึงพูดถึงเรื่องนี้อีก เจ้าควรเข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุไม่ใช่ความตั้งใจของข้าดูเหมือนจะมีบอกบางๆลอยผ่านดวงตาของเขา อูเย่าไม่มีอารมณ์ใดๆแม้แต่แววตาของนางก็ไม่ปรากฏให้เห็นขณะที่นางกล่าวว่า หลายปีก่อน ท่านพ่อมีแผนที่จะเอาพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ออกจากร่างของข้าและมอบมันให้กับอูฮวงการแสดงออกของราชาอูยิ่งดูไม่เป็นธรรมชาติมากขึ้นอูเย่าเหมือนจะไม่สามารถปลุกพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ได้ในตอนนั้นซึ่งในความคิดของเขาถือเป็นการสิ้นเปลืองอย่างยิ่งแทนที่จะปล่อยให้มันเสียไปดีกว่าหากนำมันออกมาจากนาง แม้ว่าพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าจะถูกดึงออกมาแต่มันก็จะไม่คุกคามชีวิตของเจ้าอย่างมากเจ้าก็จะไม่สามารถฝึกฝนได้เท่านั้นราชาอู่อธิบายอู่เย่าพูดอย่างใจเย็น ถ้าเป็นเยี่ยงนั้นแล้วข้าก็จะถูกขังอยู่ในวังตลอดไป โดยให้อู่ฮวงควบคุมข้าใช่หรือไม่แววตาของนางฉายแววความรังเกียจอย่างรุนแรง ความคิดที่น่ารังเกียจเหล่านั้นของเขา คงได้รับการสนับสนุนจากท่านพ่อใช่หรือเปล่าสีหน้าราชาอู่กลายเป็นแข็งทื่อเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าตอนนี้อู่ฮวงมีความปรารถนาผิดปกติที่จะครอบครองอู่เย่าแต่เป็นเรื่องจริงที่ไม่ได้หยุดเขาเอาไว้พอรู้สึกว่ามันจะกลายเป็นแรงบันดาลใจสำหรับอู่ฮวงแทนขณะที่รู้สึกอึดอัดใจราชาอู่ก็อดไม่ได้ที่จะโกรธอู่เย่าไม่เคยกล้าพูดคำเช่นนี้กับเขามาก่อนบางทีนางอาจซ่อนความคิดเหล่านี้ไว้ในส่วนลึกของหัวใจและตอนนี้นางได้นำมันออกมาทั้งหมดเพื่อตำหนิเขา อูเย่า ข้ายังเป็นพ่อของเจ้า เจ้ารู้สึกว่าปีกของเจ้าแข็งแกร่งขึ้น หลังจากอยู่ในสวรรค์ของหุนหยวนมาหลายปีหรือไง น้ำเสียงของราชาอู่เต็มไปด้วยความโกรธ อูเย่าพูดอย่างไม่ใส่ใจ ข้าก็ไม่อยากกลับมาที่นี่หรอก เพราะที่นี่ช่างน่าขยักขยง แต่ข้าได้ให้สัญญากับท่านแม่เอาไว้ ก่อนที่ท่านจะตาย ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ข้าต้องทำตามสัญญา แววตาราชาอู่ปีท่าทีขึ้นขึ้นลงลงอย่างไม่แน่นอน นี่เจ้าวางแผนจะทำอะไร อูเย่าค่อยๆยกมือขึ้น เผยเห็นสายฟ้าสีดำที่กระโจนลงมาบนฝ่ามือ ในชั่วพริบตาต่อมา สายฟ้าสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนก็ระเบิด บูม สายฟ้าสีดำพุ่งออกมาตกลงมาบนพระราชวังและเมือง พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในขณะที่เปลวไฟเริ่มพุ่งไปบนท้องฟ้า อูเย่า เจ้าช่างกล้า ราชาอูตะโกน เปลวไฟลุกโชนราวกับดอกไม้ไฟ อูเย่าเฝ้าดูเปลวไฟเต็มไปหมด ใบหน้าอันงดงามของนางแข็งค้างราวกับรูปปั้นที่เย็นชาและไร้อารมณ์ ราชาอูโกรธมากจนจิตวิญญาณของเขาสั่นไหวอย่างรุนแรง ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็กัดฟัน เจ้าเอาบัวเย็นฟื้นชีพไปแล้วใช่หรือไม่ เอามันมาให้ข้า นางคว้าขวดหยกขึ้นมาไว้ในมือ ขวดหยกสีแดงเข้มค่อยๆขยับไปมา นางจ้องมองไปที่ขวดหยกขณะที่รอยยิ้มเย็นชาปรากฏออกมาจากมุมริมฝีปากของเขา ตูม สายฟ้าสีดำระเบิดทำลายล้างขวดและสิ่งที่อยู่ข้างในในทันที ราชาอูรู้สึกมึนงง ไม่กี่วินาทีต่อมา ดวงตาของเขาแทบจะหลุดออกจากเบ้าขณะเขาร้องโหยหวน อูเย่า เจ้าเด็กอักตันยู เขาโกรธจนแทบคลั่ง จิตวิญญาณของเขาพุ่งไปข้างหน้าขณะที่ฝ่ามือของเขาฟาดไปที่อูเย่าอย่างโหดร้าย ความรู้สึกอยากฆ่าพุ่งพล่านเนื่องจากความโกรธ ชัดเจนว่าเขาไม่ได้มีเจตนาแสดงความเมตตาใดๆ อย่างไรก็ตามอูเย่าเพียงส่งแสงสะท้อนตอบกลับ สายฟ้าสีดำพุ่งออกมาพุ่งเข้าใส่จิตวิญญาณของราชาอู บูม ฟ้าร้องดังกึกก้อง ราชาอูกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด จิตวิญญาณของเขาเกือบแตกเป็นเสี่ยงๆทันที เขารีบถอนตัวออกไปอย่างน่าเวทนา ท่านพ่อ ท่านวางแผนจะฆ่าข้าอีกแล้วเหรอ อูเย่าถาม จิตวิญญาณราชาอูสั่นสะท้านอย่างรุนแรง เมื่อมันกลายเป็นสิ่งที่ไร้ตัวตนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่ามันกำลังจะสลายไป ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวขณะที่โกนอย่างเคร่งขรึม อูเย่า เจ้าลูกนอกคอก เจ้าตั้งใจจะฆ่าพ่อของเจ้าหรือไง เขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าอูเย่าจะกลับมาโดยไม่ได้ช่วยอะไร แต่กลับมาเพื่อช่วยฆ่าเขา ในอดีต อูเย่าไม่เคยแสดงท่าทีเกลียดชังเขาแม้แต่น้อย ในจักรวรรดิต้าอู เมื่อนึกถึงในเรื่องนั้นตอนนี้ ราชาอูก็อดไม่ได้จะสั่นสะท้านภายในใจ อูเย่าได้ฝังความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ลึกๆในตัวนาง และ เอาใหม่ครับ อูเย่าได้ฝังความรู้สึกเหล่านี้เอาไว้ อยู่ในตัวนางอย่างชัดเจน เพราะนางไม่มีคุณสมบัติที่จะท้าทายเขาในตอนนั้น แต่ตอนนี้นางแข็งแกร่งขึ้นมาแล้ว ไม่จำเป็นต้องเสแสร้งอีกต่อไป ขณะที่เขามองดูหญิงสาวในชุดสีแดงที่ยืนอยู่หน้าหลุมศพ ราชาอู่ก็รู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว บางทีอู่เย่าอาจฝังความเกลียดชังนี้ไว้ในใจของนางอย่างลึกซึ้งในวันที่ราชินีตายไป เฮ้อ เย่าเอ๋อ เมื่อก่อนเป็นความผิดพลาดของพ่อเอง ตั้งแต่เมื่อไรกันที่พ่อถึงปฏิบัติต่อเจ้าไม่ดีตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาต้องสงบสติอารมณ์ของอู่เย่าไว้ก่อน ตราบใดที่สามารถรักษาชีวิตเอาไว้ได้ ในอนาคตก็ยังมีโอกาส แต่ถึงแม้ว่าเขาจะลดท่าทีลง แต่อู่เย่าก็ตอบด้วยเสียงแผ่วเบา ท่านพ่อ ท่านไปอยู่เป็นเพื่อนท่านแม่หน่อยได้ไหม ท่านแม่คงเหงามามากหลายปีแล้ว ราชาอู่คำรามยังโกรธจัด อู่เย่า เจ้าบ้าไปแล้วจริงๆ อู่เย่าจ้องมองขณะแววตาเศร้าโศกฉายแวบผ่านดวงตาของนาง ท่านพ่อ มีคนปกติเหลืออยู่ในตระกูลอู่อีกอย่างนั้นเหรอ ทุกอย่างเกิดขึ้นก็เพราะท่านเอง นางยกมือขึ้นขณะที่สายฟ้าแลบแวบว้าไปมาระหว่างปลายนิ้วของนาง ราชาอู่ตกใจกลัว จิตวิญญาณของเขารีบถอยหนีด้วยความหวังว่าจะหนีไปให้ไกล เปรี้ยง สายฟ้าสีดำได้พุ่งออกมาจากมือของอู่เย่าอย่างรวดเร็ว ทิ่มทะลุอากาศเหมือนโซ่สายฟ้าได้ผูกมัดจิตวิญญาณของราชาอู่เอาไว้อย่างแน่นหนา ราชาอู่ดิ้นรนอย่างบ้าคลั่ง แต่ก็ไม่สามารถดิ้นรนให้หลุดพ้นไปได้ เปรี้ยง ในขณะนั้นเองมีลมพัดแรงเหนือเมืองหลวง ร่างที่เป็นประกายแสงได้ลงมาจากท้องฟ้า หยุดลงอยู่ที่สุสานด้านหลังพระราชวัง เป็นโจหยวนที่ไล่ตามราชาอู่มา เมื่อเขาหยุดลงในสุสาน สิ่งแรกที่เขาได้เห็นก็คือภาพราชาอู่ถูกสายฟ้าสีดำนั้นผูกมัดเอาไว้ เขาตกตะลึงไปชั่วขณะ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว เห็นหญิงสาวในชุดแดงยืนอยู่หน้าหลุมศพ ในขณะนี้เด็กสาวเงยหน้าขึ้นเช่นเดียวกัน ส่งผลให้สายตาของพวกเขานั้นสบกัน รูม่านตาของพวกเขาก็หดลงเล็กน้อย สายฟ้าฟาดลงมาที่ทั้งสองคนในตอนนี้ ทำให้หัวใจของพวกเขาเต้นแรงขึ้นพร้อมๆกัน รู้สึกเหมือนเสือกับสิงโตได้พบกันในป่า โจหยวนจ้องมองหญิงสาวในชุดแดงด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ขณะที่เขาค่อยๆเปิดปาก อูเย่าเหรอ แม้ว่าเขาไม่เคยพบกันมาก่อน แต่โจหยวนก็ตระหนักได้ถึงตัวตนของนางได้ในทันที โจหยวน ดวงตายาวของอู่เย่าหลีลง ความเงียบกินเวลานานหลายลมหายใจ โจหยวนขมวดคิ้วไม่เห็นเหตุการณ์นี้ ไม่เข้าใจนักว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมดูเหมือนว่า อู่เย่ากำลังจะโจมตีราชาอู่ ฮ่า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 จู่ๆราชาอู่ก็หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ฟีนิกซ์จะต้องไม่เผชิญหน้ากับมังกร หากได้พบกันเข้า มังกรจะตาย ฮ่าคำทำนายนี้ไม่ผิด ตอนแรกข้าเชื่อว่ามังกรและนกฟีนิกซ์หมายถึงอู่ฮวงและอู่เย่า แต่เท่าที่ข้าเห็นในตอนนี้ มันน่าจะหมายถึงพวกเจ้าทั้งสองคนต่างหากเล่า ฮ่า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 สายตาอู่เย่าหันกลับมามองราชาอู่อีกครั้ง ดวงตาของนางค่อยๆปิดลงขณะที่นางกล่าวอย่างแผ่วเบา ท่านพ่อ ได้โปรดไปอยู่กับท่านแม่เถิด เมื่อคำพูดของนางค่อยๆจางหาย นางกำมือแน่นขึ้นอย่างกระทันหัน โซ่สายฟ้าสีดำที่อยู่รอบตัวราชาอู่ก็รัดแน่นขึ้น สายฟ้าสีดำกัดกร่อนจิตวิญญาณของราชาอู่อย่างบ้าคลั่ง ในความสิ้นหวัง ราชาอู่ก็หัวเราะอย่างขมขื่น ฮ่า ข้าไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะเป็นเช่นนี้ ข้าไม่เคยคิดเลยจริงๆว่าในที่สุดข้าอู่หยวนจะถูกลูกของตนเองฆ่าตาย ฮ่าฮ่าฮ่า อู่เย่า อู่เย่า ข้าประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆ ข้าวางแผนมานานหลายปี แต่สุดท้ายพวกเจ้าทั้งสองก็ได้หัวเราะใส่ข้าเป็นคนสุดท้าย ฮ่า แต่ก็น่าสนใจดี อู่เย่า เจ้ารู้ไหม คำทำนายของตระกูลอู่เรามีเนื้อหาส่วนสุดท้ายว่าอย่างไร มังกรและนกฟีนิกซ์ปะทะกัน ผู้กลืนกินเท่านั้นที่จะอยู่รอด การต่อสู้ระหว่างพวกเจ้าทั้งสองได้ถูกกำหนดไว้แล้ว และจะเป็นภาพที่งดงามที่สุด ช่างน่าเสียดาย ที่ท้ายที่สุดแล้วจะต้องมีคนใดคนหนึ่งในพวกเจ้าถูกกลืนกิน แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม การแสดงนี้จะต้องยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน ข้าจะรอพวกเจ้าทั้งสองคนอยู่ที่ข้างล่างนั่น น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเครียดแค้นอันขมขื่น บูม สายฟ้าสีดำระเบิดออกขณะที่จิตวิญญาณของราชาอูแตกสลายไปด้วยเสียงดังสนั่น เสียงฟ้าร้องที่ยังคงดังกึกก้องไปทั่วสุสาน เสียงอันขมขื่นของราชาอูก็ตามมา โดยไม่ยอมจางหายไปเหมือนดังภูตผี โจหยวนมองดูอย่างสงบนิ่ง แม้ว่าดวงตาของเขาจะจริงจังมากขึ้น เมื่อเขาหันไปมองที่อู่เย่า แม้ว่าโจหยวนจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างอู่เย่าและราชาอู่ แต่ความเด็ดขาดของนางในการสังหารราชาอู่ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ความโหดเหี้ยมของนางแล้ว อู่เย่าจ้องมองจุดที่จิตวิญญาณของราชาอู่หายไป ก่อนที่ดวงตาดังนกฟีนิกซ์ของนางจะค่อยปิดลง หลังจากนั้นไม่นาน ดวงตาของนางก็ลืมขึ้นอีกครั้ง ไม่มีอะไรเหลืออยู่ในดวงตาอีกเลย ยกเว้นความหนาวเหน็บและความขมกรีบ สายตาของโจหยวนสบอู่เย่า ไม่มีคำพูดใดๆระหว่างพวกเขา ขณะเดียวกัน เจตนาฆ่าก็หลั่งไหลออกมาอย่างเงียบๆ เสียงคำรามครั้งสุดท้ายของราชาอู่มีจุดมุ่งหมายชัดเจน ว่าต้องการให้ทั้งสองคนต่อสู้กันจนตายแต่มันไม่จำเป็นด้วยซ้ำ เพราะทันทีที่โจหยวนได้เห็นอู่เย่า เขาก็รู้แล้วว่านางคือศัตรูที่สร้างความยุ่งยากที่สุดในตระกูลอู่ แม้พวกเขาจะไม่รู้ว่าอะไรทำให้อู่เย่าตัดสินใจฆ่าพ่อของนาง แต่เรื่องนี้ก็ไม่สามารถไกล่เกลี่ยความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาได้ ทั้งสองคนถูกกำหนดให้อยู่ฝ่ายตรงข้ามกัน ยิ่งไปกว่านั้นจากสายตาของอู่เย่าแล้ว โจหยวนรู้สึกได้ว่านางเหมือนกับตัวเขาเอง โดยมีความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ที่จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นบุคคลดังกล่าวน่าจะไปได้ไกลมากบนเส้นทางแห่งการฝึกฝนอย่างแน่นอน เป้าหมายของโจหยวนคือการนำพรมังกรศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมา แต่อู่เย่าจะยอมมอบมันให้ด้วยความสมัครใจได้อย่างไร นั่นเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ในความเป็นจริง อู่เย่าคงกำลังคิดที่จะเอาส่วนหนึ่งของพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในร่างของโจหยวนเช่นเดียวกัน มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อเส้นทางในการฝึกของนางให้ไปถึงจุดสิ้นสุดในอนาคต ครืดขณะที่สายตาของพวกเขาสบกัน พื้นดินก็เริ่มสั่นสะเทือน เสียงคำรามอันแผ่วเบาของมังกรดูเหมือนจะสะท้อนก้องออกมา โจหยวนเงยหน้าขึ้น มองเห็นเส้นพลังพุ่งเข้ามาจากทุกทิศทาง ในที่สุดก็มาบรรจบกันในจุดที่จิตวิญญาณของราชาอู่นั้นหายไป โฮกเสียงพลังหยวนหมุนวนเข้าด้วยกันมีเงาจางๆของมังกรปรากฏขึ้น ดวงตาโจหยวนหดตัวลง การเคลื่อนไหวเหล่านี้ดูคุ้นเคยสำหรับเขา นั่นก็คือพลังพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ หลังจากราชาอู่นั้นตายไปจักรวรรดิต้าอู่ก็ล่มสลายไปพร้อมกับพรที่ได้รับ ดังนั้นพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ส่วนสุดท้ายจึงได้รวมตัวกันณสถานที่ที่ราชาอู่ตาย ครืดแสงสีทองอันเจิดจ้าระเบิดออกมาจากร่างของโจหยวน เขาพุ่งไปข้างหน้าอย่างกระทันหัน เห็นได้ชัดว่ามีเจตนาจะคว้าพลังพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเร็ว แต่อู่เย่านั้นเร็วกว่ามาก สายฟ้าสีดำที่อยู่โดยรอบบริเวณจิตวิญญาณของราชาอู่ถูกทำลายยังไม่สลาย เพราะนางกำลังรอคอยช่วงเวลานี้ ฟึบ สายฟ้าสีดำพุ่งเข้ามาโจมตี สร้างตาข่ายห่อหุ้มพรมังกรศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ ก่อนจะพุ่งกลับเข้าไปในมือที่เหยียดออกของอู่เยา ร่างโจหยวนหยุดลงขณะที่สายตาอันเย็นเยือกของเขาจ้องมองไปที่อู่เยา การฆ่าพ่อของเจ้าและยึดพลังพรมังกรศักดิ์สิทธิ์เป็นแผนของเจ้าอย่างนั้นเหรอ ทุกคนในตระกูลอู่ของเจ้า เป็นโจรทุกคนหรืออย่างไร ความเยือกเย็นลอยผ่านดวงตาอู่เย่านางจ้องมองไปที่พลังของพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ในมือของนาง ขณะที่ริมฝีปากของนางเปิดออกเล็กน้อย ในโลกนี้ ข้าน่าจะเป็นคนที่เกลียดสิ่งนี้มากที่สุด โจหยวนยกคิ้วขึ้น ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็คืนมันให้กับเจ้าของซะ อู่เย่าเหลือบมองเขา โจหยวน มอบพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ในร่างของเจ้า และปล่อยให้ความแค้นทั้งหมดสิ้นสุดลงในวันนี้ เจ้าฆ่าอู่ฮวงและทำร้ายจักรวรรดิต้าอู่ แต่ข้าสามารถปล่อยเรื่องเหล่านี้ไปได้ ข้าไม่สนใจจะแก้แค้นแทนพวกเขา ในความเป็นจริง ข้าสามารถสัญญาได้ ว่าจะไม่ก้าวเข้าสู่สวรรค์ชางซวนอีก ในอนาคตต่อไป โจหยวนเพียงหัวเราะ ฮะ ช่างเป็นความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ ช่างน่าเสียดาย ที่นั่นก็คือสิ่งที่ข้าจะบอกกับเจ้าเช่นเดียวกัน จงมอบพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองส่วนนี้คืนให้กับข้า แล้วเจ้าออกจากที่นี่ไป ความแค้นระหว่างพวกเราทั้งหมด ก็จะถูกลบล้างลง สายตาของพวกเขามองกันขณะที่อากาศดูเหมือนจะเยือกเย็น สายฟ้าสีดำเริ่มปรากฏบนร่างอู่เย่า นางยกโซ่อันงดงามของนางขึ้นขณะที่ดวงตาของนางหลีลง โจหยวน เจ้าควรเข้าใจว่าเจ้าและข้าจะไม่หยุดจนกว่าที่อีกฝ่ายจะตายไป หากพรมังกรศักดิ์สิทธิ์นั้นยังไม่สมบูรณ์ โจหยวนมองดูนางและยิ้ม เผยเห็นฟันขาวอันน่าขนลุก ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็ต้องต่อสู้กันจนตัวตาย ครืด ดวงตาโจหยวนมีแววจริงจังและเฉียบขาดในทันที รัศมีแห่งความปั่นป่วนปรากฏขึ้นด้านหลังของเขา พลังหยวนที่น่าตกใจพุ่งออกมา เปลี่ยนเป็นมือแสงสีทองขนาดยักษ์ฟาดไปที่อูเย่าอย่างโหดร้าย เขารู้ว่านี่ไม่ใช่ปัญหาที่จะแก้ไขได้ด้วยคำพูด ทั้งสองคนนั้นเป็นคนเด็ดขาด ไร้ความปราณี และไม่ยอมจำนนง่ายๆ ดังนั้นการใช้กำลังจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มือสีทองขนาดยักษ์พุ่งลงมา อู่เย่าเงยหน้าอันงดงามขึ้น ร่างของนางไม่ได้ขยับจากจุดนั้นเลย ตูม มือสีทองกระแทกลงสู่พื้น ทำให้เกิดคลื่นกระแทกอันบ้าคลั่งทำลายล้างบริเวณโดยรอบ โจหยวนขมวดคิ้ว ขณะมองไปยังจุดศูนย์กลางของคลื่นกระแทกนั้น อู่เย่ารับการโจมตีแบบตรงๆโดยไม่คาดคิด คลื่นกระแทกพลังหยวนกระจายตัวออกไปอย่างช้าๆ โจหยวนหันไปมองในทันที จู่ๆรูม่านตาของเขาก็หดลงเหลือเพียงเสี้ยววินาทีต่อมา อู่เย่านั้นยืนอยู่กลางอากาศ เสื้อผ้าสีแดงของนางโอบล้อมร่างที่เพรียวบางและสง่างาม ผมของนางพลิ้วไสวไปรอบๆ ทำให้นางดูงดงามจนสะเทือนใจอย่างยิ่ง คิ้วของนางเหมือนใบหลิวยกขึ้นเล็กน้อย แสดงให้เห็นถึงความน่าเกรงขามและมีอำนาจเหนือกว่า ไม่แพ้ชายใดในโลกนี้ แต่สิ่งที่สั่นคลอนหัวใจของโจหยวนมากที่สุดก็คือ รัศมีสามวงแหวนที่ปรากฏขึ้นด้านหลังของนาง ยิ่งไปกว่านั้น รัศมีแต่ละวงเปล่งแสงเก้าสีอันพรางพราย ขั้นสภาวะขุมพลังจิตระดับสูง รัศมีการมีอยู่ของพลังสภาวะขุมพลังจิตเก้าภพ ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วใบหน้าของโจหยวน มีเพียงสภาวะขุมพลังจิตระดับสูงเท่านั้น ที่สามารถสร้างรัศมีการมีอยู่ของพลังสภาวะขุมพลังจิตได้สามวงแหวน นอกจากนี้รัศมีทั้งสามของอู่เย่ายังสั่นไหวด้วยแสงเก้าสีที่แตกต่างกัน เป็นภาพอันน่าตื่นตาที่ปรากฏเฉพาะกับผู้เปิดพลังสภาวะขุมพลังจิตเก้าภพชั้นสูงสุดเท่านั้น อู่เย่าคือบุคคลที่สร้างปัญหาให้กับตระกูลอู่มากที่สุด และยังเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับเขาอีกด้วย อู่เย่าจ้องมองโจหยวนขณะที่เสียงที่เต็มไปด้วยความเย็นชาดังขึ้น โจหยวน บางทีเจ้าอาจจะไปถึงจุดสูงสุดของคนรุ่นใหม่ในสวรรค์ชางซวน แต่ก็ยังคงมีภูเขาที่สูงกว่า และท้องฟ้าที่สูงกว่าเสมอ ในโลกเทียนหยวน แม้ว่าเราจะไม่รวมสวรรค์ทั้งห้าที่เผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ครอบครอง สวรรค์ชางซวนก็ยังคงอยู่ในอันดับสุดท้าย ในบรรดาสวรรค์อีกสี่แห่ง ในทางกลับกัน สวรรค์หุนหยวน นั้นยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาทั้งสี่แห่ง มันเป็นดินแดนแห่งการฝึกฝนที่แท้จริง ซึ่งมีอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้มากมาย เหนือกว่าจินตนาการของเจ้า เพราะฉะนั้น หากเจ้าเชื่อว่าพละกำลังของเจ้าจะช่วยให้สามารถเอาพรมังกรศักดิ์สิทธิ์จากข้าไปได้ ข้าบอกได้เพียงว่า เจ้ากำลังประเมินตนเองสูงเกินไป บูม เสียงของนางค่อยๆเงียบลง อู่เย่าเอื้อมมือออกไปชี้ไปในอากาศ สายฟ้าสีดำขนาดยักษ์พุ่งออกมาจากปลายนิ้วของนางในทันที มันพุ่งซิกแซกไปในอากาศเหมือนดังมังกรสายฟ้า คำรามเข้าหาโจหยวนด้วยพลังทำลายล้างมหาศาล สายฟ้าฟาดลงมาในชั่วพริบตาโจหยวนสัมผัสได้ถึงพลังทำลายล้างภายในไม่กล้าที่จะเสียเวลาใดๆขณะที่แสงหยกเบ่งบานบนร่างของเขา ร่างศักดิ์สิทธิ์ในตำนานเขากำนิ้วทั้งห้าไว้เป็นกำปั้นขณะที่เขาออกหมัดออกไประเบิดอากาศโดยรอบลงในเวลาเดียวกันก็มีเงาเรืองแสงปรากฏขึ้นรอบตัวเขานั่นก็คือศิลปะจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์บูม พลังทั้งหมดของโจหยวนถูกเก็บรวบรวมไว้ในหมัดนี้พร้อมกับพลังหยวนที่พลุ้งพล่านขณะที่ชนกับสายฟ้าสีดำตูม เกิดเสียงระเบิดอันดังสนั่นพื้นดินแตกออกไปเสี่ยงๆร่างโจหยวนกระตุกถอยหลังอย่างรุนแรงเขายังยืนอยู่ขณะที่ถูกผลักไปบนพื้นเลือดสดๆหยดลงมาจากกำปั้นสีดำที่ไหม้เกรียมของเขาโจหยวนเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดหลังจากการแลกเปลี่ยนกระบวนท่าเพียงครั้งเดียวการแสดงออกของโจหยวนกลายเป็นเคร่งขรึมอย่างยิ่งอู่เย่าที่อยู่ในขั้นสภาวะขุมพลังจิตระดับสูงนั้นแข็งแกร่งกว่าราชาอู่หลายเท่าหากไม่ใช่เพราะความก้าวหน้าของเขาในการฝึกฝนกำลังภายนอกการโจมตีด้วยสายฟ้าสีดำคงทำร้ายแขนของเขาและทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสไปแล้ว อู่เย่าเฝ้าดูฉากนี้ขณะที่นางกล่าว คิดดูซิว่าเจ้าสามารถรับการโจมตีจากข้าได้ด้วยความแข็งแกร่งของขั้นสภาวะขุมพลังจิตระดับต้นเจ้ามีความสามารถระดับหนึ่งก็จริงแต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ตอนนี้เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าใบหน้าของนางเปลี่ยนไปคล้ายกับความหนาวเย็นของฤดูหนาวรัศมีเย็นจะเยือกแผ่กระจายนางไม่เสียเวลาพูดอีกต่อไปนางเงยหน้าขึ้นสายฟ้าสีดำเริ่มหมุนวนรอบตัวนางเหมือนดังมังกรสายฟ้าปลดปล่อยพลังหยวนสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง สายฟ้ามังกรดำ โอ้เสียงคำรามของมังกรดังก้องกังวานพร้อมกับสายฟ้าสีดำคำรามออกมาครั้งแล้วครั้งเล่าการโจมตีครั้งนี้ดูเหมือนจะเติมเต็มท้องฟ้าราวกับว่ามันต้องการทำลายเมืองทั้งเมืองสีหน้าโจหยวนตกต่ำลงไม่เห็นการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวเขาดิ้นรนเข้าไปข้างในเพื่อหายใจสองสามอึดใจก่อนจะถอนหายใจยังหมดหนทางเขารู้ว่าตอนนี้เขาไม่มีโอกาสต่อกรกับอู่เย่า อู่เย่าอยู่ในขั้นสภาวะขุมพลังจิตระดับสูงเก้าภพที่แท้จริงแม้ว่าจะมองอย่างไรนี่ก็เป็นการต่อสู้ที่มีแนวโน้มว่าเขาจะพ่ายแพ้อย่างแน่นอนโจหยวนก็เป็นคนที่เด็ดขาดหลังจากพิจารณาช่องว่างระหว่างพลังของพวกเขาแล้วร่างของเขาก็ถอยกลับอย่างรวดเร็วโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย กำลังจะหนีอย่างนั้นเหรอดวงตาอู่เย่าเย็นชา ตูม สายฟ้าสีดำพุ่งผ่านอากาศราวกับว่ามันมีชีวิตปรากฏขึ้นรอบตัวโจหยวนในพริบตาสายฟ้าปิดกั้นเส้นทางการล่าถอยทั้งหมดของเขาขณะที่มันคำรามเข้าหา ช่างเป็นหญิงที่ไร้ความปราณีซะจริงโจหยวนขมวดคิ้วอย่างลึกซึ้งความรู้สึกอันตรายที่อู่เย่ามีต่อเขานั้นมากกว่าราชาอู่ถึงร้อยเท่าเมื่อสูดลมหายใจเข้าลึกพู่กันหยวนโรสวรรค์ก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาขณะที่พลังหยวนในร่างของเขาเริ่มปั่นป่วนเขาตระหนักดีว่าวันนี้เขาจะต้องเสี่ยงชีวิตในการต่อสู้เพื่อหลบหนีจากอู่เย่าแล้วบูม สายฟ้าสีดำคำรามปรากฏขึ้นขณะที่โจหยวนกำลังใช้พลังทั้งหมดของเขาเพื่อฝ่าฟันพวกมันและค้นหาวิธีหนีออกจากสายฟ้าสีดำสุดท้ายสายฟ้าสีดำที่พุ่งเข้ามาก็หยุดลงราวกับว่ากำลังพุ่งชนกำแพงที่มองไม่เห็นเปรี้ยง สายฟ้าสีดำระเบิดออกมาแม้ว่าคลื่นกระแทกอันน่ากลัวไม่สามารถเข้าถึงร่างโจหยวนได้เนื่องจากมีโล่ที่มองไม่เห็นปรากฏขึ้นรอบตัวเขา พลังจิตวิญญาณเหรอโจหยวนตกใจแต่ก็จำได้ในทันทีถึงการมีอยู่ที่คุ้นเคยจากพลังจิตวิญญาณที่มองไม่เห็นนี้ ใครกันอูเย่าตะโกนอย่างเย็นชาขณะที่ดวงตาของนางจ้องเขม็งโจหยวนและอูเย่าหันไปในทางจุดเดียวกันในระยะไกลซึ่งมีร่างงดงามยืนอยู่บนต้นไม้นางผู้นี้อุ้มสิ่งมีชีวิตน้อยๆไว้ในอ้อมแขนดวงตาที่งดงามของนางก็ใสราวกับทะเลสาบชายกระโปรงของนางพลิ้วไสวไร้แรงลมขณะที่ผมของนางพลิ้วไสวไปรอบๆตัวทำให้นางดูเหมือนเทพธิดาที่ไม่มีใครสามารถแตะต้องได้ โจหยวนร้องตะโกนด้วยความประหลาดใจอย่างยินดี เยาเยาดวงตาที่สดใสของเยาเยาจ้องมองที่นางริมฝีปากของนางยื่นออกมาเล็กน้อยเมื่อเห็นรูปร่างที่น่าสมเพชของโจหยวนโจหยวนรู้สึกไร้เรี่ยวแรงเขาประมาทเกินไปจริงๆในครั้งนี้เขาไม่ได้คาดหวังว่าอูเย่าจะอยู่ในขั้นสภาวะขุมพลังจิตระดับสูงแถมยังเปิดสภาวะขุมพลังจิตเก้าภพอีกด้วย เจ้าเป็นใครสายตาอูเย่าจับจ้องไปที่เยาเยานางนั้นแสดงสีหน้าเคร่งขรึมเป็นครั้งแรกนางสัมผัสได้ถึงรัศมีอันตรายสิ่งนี้ทำให้อูเย่าประหลาดใจทำไมคนรุ่นเดียวกันถึงมีฝีมือน่าเกรงขามเช่นนี้ในสวรรค์ชางส่วนได้ดวงตาเยาเยาหันไปทางอู่เย่าเช่นเดียวกันดวงตาของนางก็ค่อยกลับมาเฉยเมยอย่างเย็นช้าตามปกติ ข้าเป็นใครไม่สำคัญ สิ่งสำคัญก็คือ เจ้าไม่สามารถทำร้ายเขาได้ โอ้เยาเยาส่งรัศมีกดดันออกมาแต่อูเย่าก็ไม่ใช่คนธรรมดาเช่นเดียวกันดวงตาของนางหลีลงขณะที่นางตอบ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าข้าบอกว่าไม่สายตาของสองสาวสบกันจนทำให้แม้แต่ลมก็หยุดนิ่งทั้งคู่เป็นสาวงามที่เขย่าโลกหากรัศมีของเยาเยาเฉยเมยและหางเหินเหมือนดังเทพธิดาที่ไม่มีใครสามารถแตะต้องได้อู่เย่าก็คงเป็นจักรพรรดิดีๆที่น่าเกรงขามมีอำนาจเหนือทุกสิ่งใต้หล้าเรียกฝนและลมด้วยการพลิกมือเพียงครั้งเดียวแสงส่องประกายที่สุดในโลกตอนนี้ดูเหมือนจะรวมตัวกันอยู่ในบุคคลทั้งสองคน ดังนั้นเมื่อพวกเขาปรากฏตัวพร้อมกันแสงสว่างทั้งหมดในโลกก็ดูเหมือนจะส่องประกายบนร่างของพวกนางสิ่งนี้ทำให้โจหยวนดูหมองคล้ำและธรรมดาขณะที่เขากำลังสั่นเทา เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สองร้อยแปดสิบเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหสองสาวกำลังปะทะกันเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ